ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง 70% เลยถือว่าเยอะมากๆโอเคครับถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผมอากูลากีจาลีมัมมัมมัมมามูดา วัตตาซีวาเซจูตาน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 าอากูลากีจาลีมัมมัมมัมมามูดาวัตตาซีวาเซจูตานา ถ้าใครเคยดู TikTok แต่ก่อนนี้จะคุ้นกับเพลงนี้นะครับแม่ร้องทั้งวันอีกเช่นเคยเพลงนี้นะ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะชาว Minecraft แล้วก็วันนี้พิเศษนิดนึงชาวสาวก Attack on Titan นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยไททันค้อนสงครามนะฮะคือวันนี้นะครับเราจะมาดูไททันค้อนสงครามใน Minecraft กันนั่นเองนะครับ แต่จะเป็นยังไงนั้นตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วฝากทุกคนกดไลค์ระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังเลื่อนลงไปกดไลค์ก็กดติดตามผมขอกินน้ำก่อนนะครับนี่ให้ได้ยินเสียงเลย ชื่นใจ ชื่นใจ ผมหวังว่าเมื่อกี้ที่ผมไปกินน้ำมาเนี่ยคุณผู้ชมจะกดไลค์ให้แล้วนะครับ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเตรียมของมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมต้องระวังตัวเป็นพิเศษเพราะว่าเราจะเจอกับไททันค้อนสงครามที่แบบว่าโคตรอภิมหาซูเปอร์อันตรายคล้ายสะพรึงกลัวนะฮะ มาครับคุณผู้ชมคือวันนี้ผมเตรียมดาบอา Sharpness V แล้วก็ Looting 3นะฮะแล้วก็จะมีไออาวุธมหาปลัยอันนี้ที่ผมชอบมากนะฮะ โคตรชอบอะดูดิโคตรชอบมันโคตรชอบนะฮะโคตรชอบโคตรเจ๋งโอเคครับแล้วก็จะเป็นธนูธรรมดาแล้วก็จะมี Nether Star นะครับคือใครที่ดูไททันเนี่ยน่าจะรู้ว่าไททันมันออกภาคสุดท้ายมาแล้วนะครับก็จะมีตัวที่แบบว่าโคตรเท่เลยก็คือไททันค้อนสงครามหรือ Warhammer Titan นั่นเองนะฮะคือผมชอบมากๆนะฮะ คือมันไม่เป็นการ spoil หรอกเพราะว่าในตัวอย่างมันก็บอกนะฮะว่ามันมีไททันค้อนสงครามนะแต่หลายคนน่าจะดูกันแล้วล่ะนะแต่ก็ขอไม่ spoil แล้วกันแต่ก็คือคนแปลงร่างเนี่ยชื่อว่าไลล่าไทเบอร์นะครับก็เป็นน้องของวิลลี่ไทเบอร์ก็แล้วกันจะขอไม่เจาะรายละเอียดนะเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูไททันนี่จะงุนหงิดเอานะฮะโอเคครับคุณผู้ชมก็คือไลล่าไทเบอร์เนี่ยมันเป็นอันนี้เป็นไททันค้อนสงครามนะฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันเท่มากไททันตัวนี้มันสร้างศาสตราวุธสร้างอะไรก็ได้นะฮะมาดูกันว่าถ้ามันอยู่ใน Minecraft มันจะโหดหรือเปล่านะฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับคือให้เราเนี่ยเอาบล็อกเหล็กมานะฮะโยนไป4บล็อก1 2 3 4นะฮะแล้วก็ Nether Star โยนไป นี่ครับเราก็จะได้ ไลล่าไทเบอร์ที่แสนน่ารักนะฮะนี่หน้าตาแสนน่ารักตาฟ้ามุงมิงตะมุงตะมิงอีปุงอีปิงนะฮะแม่น่ารักจริงเชียวอู้ทำไมทำเดินเมินผ่านกันอย่างนี้นะครับไป ในขณะที่น้องกำลังเดินอยู่ผมจะขอออกห่างและเหนี่ยวไกลตุ้มโอ้โหไม่โดน ตายเอ้ยไม่โดนตายซะตุ้มป้ามเขาให้โอ้โหคุณผู้ชมฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นผมปิดพีทฟูไว้นี่มาตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหโอ้โห ชิปไก่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหไททันค้อนสงครามมาดิครับมึงก็มาดิครับมึงก็มาดิครับโอ้โหมึงก็มาดิครับมึงก็มาดิครับแป๊บเดียวมันไม่ได้มีแค่มีดีแค่วิ่งโอ้โหดูค้อนของมันฮะโอ้โหดูหลุมที่มันตีเดี๋ยวก่อนผมบอกเลยว่าไททันตัวนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันสามารถสร้างแบบว่าพวกหนามพวกอะไรขึ้นมาได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเอาแล้วมันเอาแล้วมาดิครับมึงก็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 มาดิครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันโหดมากนะฮะ คุณผู้ชมฮะคือผมจะบอกว่าฆ่ามันเท่าไหร่ก็ไม่ตายคือถ้าโอ้นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมันสร้างสตาวุธใส่ผมผมขยับไม่ได้เมื่อกี้เนี้ยผมขยับไม่ได้คือถ้ามี monster อยู่เยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเสกสตาวุธใส่นะเดี๋ยวผมจะล่อมันมานะครับ
Okay.
ผมจะล่อมันมาไททันวอร์แฮมเมอร์คือจริงๆมันดุร้ายกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะขอปรับเป็นโหมด hard เลยก็แล้วกันมาฮะคุณผู้ชมเพื่อความดุร้ายเพื่อความดุร้ายของมันมาครับมึงก็มาสิมึงก็มาสิไม่โดนไม่โดนหรอกโอ้โห โห ดูมันโจมตีผมทีเดียวฮะคุณผู้ชมเกินไป เกินไป โอ้โหดู มันสร้างสตาวุธใส่สัตว์ด้วยนะฮะเอาเลยมึงก็มาดิครับนี่ตายไปเลยทีเดียวพอมันตายนะฮะคุณผู้ชมมันก็ยังไม่ตายนะครับเห็นไหมมันยังไม่ตายผมจะบอกให้เพราะอะไรนะฮะแต่ก่อนอื่นผมขอใส่ปีกก่อนขอใส่ปีกก่อนเราก็จะ ขึ้นไปดูมันมาดิครับมาดิครับ ซ่านักเหรอเราอะฮะซ่านักเหรอเราอะซ่านักเหรอเราคือเราฆ่ามันเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ มันสร้างสตาวุธใส่ผมอ๋อมันสร้างหนามใส่ผม คือเราต้องอยู่มุมสูงเข้าไว้นะฮะเราจะได้เปรียบมาดิครับอีลาวาไทเบอร์มึงเจอปีกไฟพร้อมธนูกูไปหน่อยมาดิครับคุณผู้ชมมาฮะโอ้โห โอ้โหคือเราฆ่ามันเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะครับโอ้โห ค้อนมันรุนแรงมากนี่ไงเราเห็นไหมมันเกิดมาอีกแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนหูหนีตายก่อนหนีตายก่อนแตมหนีตายก่อนแตม หนีตายก่อนแตมโอ้โหเรียบร้อยคือที่มัน โอ้โห มันล่าผมยันข้างในนั่นเลยเหรอวะแต่คือผมบอกเลยว่าเลือดมันอะแทบจะไม่ยุบเลยนะฮะเพราะมันแบบเถื่อนมากนะฮะเถื่อนมากคือมันต้องมีสัตว์อยู่ใกล้ๆเยอะๆนะครับโอ้โหมันเสกสตาวุธใจผมเงี้ยแข็งเลยแข็งเลยกูแข็งเลยฮะ แข็งเลย แข็งเลยครับคุณผู้ชมผมนี่ถึงก็แข็ง ตัวแข็งนะไม่ใช่อะไรแข็ง โอเคครับตายไปซะตายไปซะไลล่าไทเบอร์โอ้เดี๋ยวก่อน นี่ไงไปไหนวะน่ะเฮ้ยอาวุธผม เฮ้ยอาวุธผมหาย คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนอาวุธผมหาย อ้าวชิบหายละ มันไปไหนวะน่ะโอ้โห เวละคุณผู้ชมผมโดนมันอีกแล้วโอเคครับแป๊บเดียว คือเราต้องมาตรงที่จุดเกิดของมันนะฮะคุณผู้ชมจุดเกิดของมันนะครับมัน จะมีไอ้นี้อยู่นะฮะคือไลล่าไทเบอร์เนี่ยมันแบบจะซ่อนตัวจริงไว้ข้างในนะครับโอ้โหแต่คือที่ขุดมหาโหดผมหายไปนะฮะคุณผู้ชม เวละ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 ที่ขุดมหาโหดผมหายไป ผมไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน โอ้ my god โอ้โหไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะโอเคเอาเป็น game mode ก็แล้วกันนะครับ game mode spectator นะฮะโอเคครับเราจะเข้าไปดูนะฮะ เราจะเข้าไปดูนี่ไงเรานี่ครับมันหลับไหลอยู่ในนี้ฮะตัวจริงของไททันค้อนสงครามนะครับตัวจริงของไททันค้อนสงครามมันหลับไหลอยู่ในนี้นะฮะเพื่อกันตัวเองนะครับคือที่เขาบอกกันว่า มันไม่มีวันตายนะฮะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าตัวจริงเนี่ยมันซ่อนอยู่นะฮะโอเคผมจะไม่พูดมากก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการ spoil ในอนิเมะนะครับ แต่คือตัวจริงมันอยู่ใต้ดินนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไหนอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลาวาไทเบอร์เอ้ยไลล่าไทเบอร์กูก็เรียกลาวาตลอดเลย มันหายไปแล้วอะคุณผู้ชมอ้าว อ้าว what the hell หายเฉย หายเฉยอีกอะหายเฉยเดี๋ยวเราจะลองโยนใหม่นะ2 3 4แล้วก็ตามเขาให้ แล้วก็ตูมเขาให้โอเคครับคุณผู้ชมมันกำลังแปลงร่างนะฮะจังหวะที่ มันกำลังแปลงร่างเนี่ยผมจะลองขุดเข้าไปข้างล่างนะครับ โอ้ยผมถอดปีกออกก่อน ผมถอดปีกออกก่อนนะฮะ ผมอยากได้ค้อนสงครามมันอะมัน drop ด้วยนะผมถึงเอาไอ้ดาบ looting มานะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอ้ยขนาดผมอยู่ในโหมดอันนี้มันยังโจมตีผมมาคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็คิดดูเอานี่ครับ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 ไลล่าไทเบอร์จ๋า ไลล่าไทเบอร์จ๋า นี่ไงล่ะลาล่าไทเบอร์จ๋าเราเห็นตัวจริงเธอแล้วนะ เขาเห็นตัวจริงเต็งแล้วนะ โอเคครับผมว่าเดี๋ยวไอ้เวนเนี่ยมันต้องตาย มันต้องตายด้วยดาบ looting ผมอยากได้ค้อนสงครามมันเหลือเกินเพราะแต่ตีเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะฮะ โหตีเท่าไหร่มันไม่ตายอ่ะมันอึดมากนะฮะคุณผู้ชม คือแบบแม่งอึดจัดเดี๋ยวเราลองปรับเป็น peaceful นะฮะ อ่ะเราลองปรับเป็น peaceful เราแม่งลองทุกอย่าง ปึ๊บอ้าวหายไปเลยเนี่ยพอมันตายมันก็เกิดใหม่นะฮะ เนี่ยพอมันเกิดใหม่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น peaceful คือเราจะลองเอา easy mode อ่ะเดี๋ยวเราเอา easy mode นะฮะ โอเคครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องตีเท่าไหร่นะถึงจะตาย เฮ้ยเลือดมันเท่าไหร่วะ เลือดมันเท่าไหร่วะคุณผู้ชมคือเดี๋ยวเราจะลองฆ่าอันนี้ไทเบอร์นะนี่ครับ นี่ไลล่าไทเบอร์นี่ครับนี่ครับตายไป พอมันตายมัน drop อะไรไหมอ่ะคือจริงๆมันต้อง drop ดิ เนี่ยมันไม่ drop ขนาดใส่ looting มาแล้วเนี่ย อ๋อ มันไม่ drop นะฮะยังไม่ drop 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 คือเดี๋ยวผมจะลองสร้างมันไปไว้ที่สูงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันครับคุณผู้ชมเอาไป1 2 3 4แล้วก็ไป ปึ๊บก็ให้แล้วก็สะกิดไปทีนึงนี่ครับคุณผู้ชม มันก็จะอยู่ข้างบนละ มาดูกันว่าถ้าผมฆ่ามันเนี่ยผมจะได้ค้อนสงครามเพราะผมอยากได้ค้อนสงครามมากนี่ครับจะเห็นจะๆเลยนะว่า ไลล่าไทเบอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะนอนแองแมงอยู่นะฮะ นอนแองแมงอยู่มันจะคอยควบคุมไททันอยู่นะครับแล้วเราก็จะฆ่ามันไปเรื่อยๆแต่มันไม่ตายด้วยดิ มันไม่ตายอ่ะ โอ้โหมันตายยากมากเลยอ่ะเราจะโจมตีมันด้วยนี่นะเนี่ย พอโจมตีมันด้วยเนี่ยมันก็ไม่ตายนะครับโอ้เกินไปปะวะ เนี่ยมันไม่ยอมตายให้ผมสักทีอ่ะ คือแบบแม่งอึดมากนะฮะแม่งอึดจริง เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ค้อนสงครามที่จริงๆมันมีค้อนสงครามด้วยนะแต่ทำไมมันไม่ได้ผมเห็นในเจ้าของ Data Pack เขารีวิวอ่ะมันได้ค้อนสงครามด้วยนะถ้าเราฆ่ามันนะแต่ทำไมผมตีเท่าไหร่มันก็ไม่ตายเลยโอ้ไอ้บ้าเอ๋ย ตายยากตายเย็นมากนะคือแทบไม่ตายเลยดีกว่าไม่ตายเลยดีกว่าเราฆ่ามันก็เกิดได้เรื่อยๆอ่ะดูดิ ยิ่งฆ่าก็ยิ่งเกิดนะฮะโอ้โห ยิ่งฆ่าก็ยิ่งเกิด ฉะนั้นแล้วเราจะฆ่าตัวจริงมันในนี้ก็แล้วกัน เนี่ยครับผมถ้าเราลองเป็น game mode survival อุ้ยไอ้เหี้ยโดนซาตาวุธผมโดนซาตาวุธมานี่แก้วโอเคครับผมจะลองไปฆ่ามัน มันโกรธผมแน่เลย เฮ้ยมันโกรธผมที่เข้าร่างจริงมันเหรอ เฮ้ยมันโกรธผมที่เข้าร่างจริงมันเหรอครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้โหตาย เวเนยโอ้โหตายเลยฮะคุณผู้ชม แม่งแค่เข้าร่างจริงมันแบบโคตรห่วงมาครับอ่ะอันนี้น่าจะได้อยู่ฆ่าไปฆ่าไปเลือดไม่ยุบเลยคือกูต้องใช้ sharpness เท่าไหร่เนี่ย คือต้องใช้ดาบ sharpness เท่าไหร่มันถึงจะตายวะนี่ไงล่ะตายไป มีอะไร drop ปะวะ มีอะไร drop ไหมเดี๋ยวลงไปดูก่อนนะฮะ มีอะไร drop hammer มันไม่ drop อะ เฮ้ย ค้อนสงครามแบบ ตามจริงมันต้องมีค้อนสงครามด้วยนะฮะ hammer โอ้ยค้อนสงครามแม่งไม่ drop เฉยเลย โอ้โคตรเซ็งนะฮะ คือฆ่าเท่าไหร่มันก็ไม่ตายอ่ะแบบมันเถื่อนมากนะคือทำไมผมดูเขารีวิวอ่ะเขาแบบฆ่ามันได้วะฆ่ามันได้แล้วก็จะได้ค้อนสงครามมันมาแบบเอามาเล่นได้นะแต่อันนี้มันแบบไม่ได้เฉยเลยอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ได้เฉยเลย1 2 3 4โอเคต้องโยนก่อนโยนหลังอีกเหรอจริงๆฆ่าตัวไทเบอร์เนี่ยจริงๆฆ่าตัวผู้ใช้เนี่ยมันจะได้หัวด้วยนะครับคือมันไม่ได้อ่ะ โอ้บายกันนะ บากันนะหรือเป็นเพราะผมใส่ mod อื่นวะ เป็นเพราะผมใส่ mod อื่นเหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองถอดไอ้ mod นี้ออกก่อนนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ผมถอดไอ้นี้ออกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ จะเหลือแค่ไอ้ Data Pack ของไททันนะฮะ โอเคครับเรามาดูกันว่าคราวนี้เนี่ยมันจะ drop ค้อนสงครามให้ผมหรือเปล่าครับ มามะ มามะเองจะ drop ค้อนสงครามให้พี่ไหม เองจะ drop ค้อนสงครามให้พี่ไหมฮะโอ้ฆ่าไปเท่าไหร่ก็ไม่ตายไม่ตายอยู่ดีนะฮะฆ่าไปเท่าไหร่ก็ไม่ตายโอ้โหแม่งโคตรอึดอึดอลึกอึดอึดนี่ไงล่ะยิงไปดิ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 โอเคครับได้เวลได้อะไรแต่ก็ไม่ได้ค้อนสงครามไม่ได้อะไรอยู่ดีนะฮะ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะมันไม่ drop เฉยเลยแต่ก็คือมันโหดมากนะไททันตัวนี้เอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม